สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่นะคะ ขอให้พี่น้องสุขุสุคน คนไทยในประเทศไทย อาศัยอยู่ต่างแดนหรือแม้กระทั่ง เพื่อนร่วมโลก มวลมนุษยชาติเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังหวังดังปรารถนาเด้อค่ะเด้อ มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย สุขสมหวังโชคดี ทุกๆคนเนาะค่ะเด้อ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ฉลองปีใหม่ คักขนาดบ่ครึกครื้นบ่อยู่ประเทศไทยอ่ะ อืม กะสิม่วนคักอยู่นั่นตั่วเนาะ มันเป็นอั่นเทศกาลปีใหม่แหม เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่จั่งซี้นะ ก็สิเป็นอิหยังที่ยิ่งใหญ่ ทั่วโลกก็สิยิ่งใหญ่กับการเริ่มต้นปีใหม่จั่งซี้นะ อืม ทางญาญ่ากะมีความสุขกับครอบครัว ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีความสุขทุกๆปี ฉลองกันอย่างมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พี่น้อง สุผู้สุคน มีความสุข สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเด้อค่ะเด้อ มักอันใดชอบอันใดก็ปรารถนาเอา ให้สมหวังให้โชคดีในสิ่งที่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะ อืม เริ่มต้นปีใหม่ พ.ศ. ใหม่เนาะค่ะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ พบเจอแต่คนดีๆ คนที่จริงใจต่อกันเนาะค่ะเนาะ อืม ไปไสมาไสเดินทางใกล้ไกลเหนือใต้ออกตกก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปทั้งกลับ อืม สิ สิว่าเดินทางในประเทศ ในต่างประเทศ หรือคนไทยอาศัยอยู่ต่างประเทศคือจั่งญาญ่าเนี่ยก็เดินทางปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยปลอดภัย ไปปลอดภัยมาปลอดภัย ไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุขเนาะค่ะเนาะ อืม คิดดีหวังดีปรารถนาดีต่อทุกคนเนาะค่ะเนาะ ญาญ่า อ่า เป็นคนที่ปรารถนาดี หวังดีเนาะค่ะเนาะ อืม ให้มีความสุขหลายๆ ในวันปีใหม่ จากนี้ไปอีก สิบสอง เดือน ทุกๆเดือนก็ให้มีความสุข มีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ กะมาเว้าส่ำนี้ในปีใหม่ ในวันปีใหม่ ก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อ จากยายาค่ะ หญิงยารักอิสระ หญิงยาชีวิตบ้านๆ ถ้าเป็น Facebook อะหญิงยารักอิสระ ถ้าเป็น YouTube อะหญิงยาชีวิตบ้านๆ <laughs> เอาตรงๆนี่แหละ เป็นคนมักอิสระ เป็นคนใช้ชีวิตง่ายๆ เรียบง่ายบ้านๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขหลายๆค่ะ